ค่ะเป็นไงคะโปรเจกต์นี้มันจะได้สู่สายตาคนทั่วโลกแล้วความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างคะอ่ะพี่ตันก่อนเลยพี่ตันอยากพูดมาก
อ้าว ครับ ดีใจครับผมแล้วก็ไปผจญภัยกันมา แล้วก็มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการผจญภัยที่สนุกสนานครับอยากให้ทุกคนได้ดูกันในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้
ค่ะให้พูดแบบแง้มๆที่บอกว่าทีเด็ดมันอยู่ตรงไหนคะ
ทีเด็ดมันอยู่ตรงไหนผมว่ามันด้วยความเป็นเป็นหนังผจญภัยอ่ะผสม romantic comedy นะครับ ผมบวกกับนักแสดงชุดนี้ด้วยอย่างเงี้ยผมว่าก็ก็น่าจะสนุกบันเทิงครับผม
เรื่องนี้พากันขนทัพไปเล่นที่เมืองจีนเลยเป็นไงบ้างฮะบรรยากาศที่นั่น
ใช่ครับ โอ้อยู่กันเป็นเดือนนะครับ ก็ไปอยู่ด้วยกันหมดกับทีมงานด้วย ก็ก็สนุกดีก็มีลำบากคือตอนตอนถ่ายมันก็มีคือคือด้วยด้วยชีวิตความเป็นอยู่เรากับเขามันต่างกันอะคือด้วยอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ มีความยากนิดนึงแต่ว่าพอกลับมาพอไปนึกถึงมันก็สนุกดีครับผม
มัจฉาเรื่องแรกของหนูเลยเนาะ
ค่ะ
เรื่องแรก
โดนรับน้องยังไงไหมคะ
<laughs> ไม่ค่ะทุกคนน่ารักมากค่ะพี่ๆทุกคนแบบ welcoming มาก แล้วก็ไปอยู่ด้วยกันแบบ หนึ่งเดือนนะคะ ก็รู้สึกว่าไปผจญภัยจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่ในหนังค่ะ แต่ว่าสนุกมากๆค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ ยังไม่ได้ดูเลยอยากดูมาก
ครับ
<laughs> แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ
ฉาพูดทุกครั้งเลยว่าแบบอยากดู
ว่าอยากดูค่ะอยากดูมาก
แบบดูแลน้องดีไหมคะ
คือได้ถามมัจฉาคำนี้เหมือนกันว่าเล่นหนังเรื่องแรกเป็นยังไงบ้างลูก มัจฉาบอกว่ามัจฉามาอยู่ในกองเนี่ยมัจฉาเป็นคนง่ายไปเลยฮะ มันเยอะไม่ได้ฮะมันไม่มีอะไรให้เยอะฮะไปตรงนั้นมันมีอะไรกินก็ต้องกิน มีอะไรดื่มก็ต้องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เหมือนกับเราไปผจญภัยนอกจอกันซะด้วยแหละครับ อันนั้นน่ะผมว่ามันกว่าในในเรื่องอีกมั้งบางอย่างบางอย่าง
มันมันมันไหมคะ
เอาอีกไหมล่ะภาคสอง
มันมาก เอาไหมคะเผื่อไหมไปไหน
ไปพี่ไปอยู่แล้ว
ไปไหนคะอยากไปไหน
ได้หมดทุกประเทศนะฮะ จีนอีกก็ได้เพราะว่าลูกกำลังโตเลยใช่ใช่ไปที่ไหนก็ได้ฮะ
แต่ลูกมัจฉาในในหนังจะไม่เหมือนกับที่มันเป็นแบบฟอร์ม
ใช่ค่ะจะจะ opposite เลยค่ะจะคนละอย่างเลยค่ะเพราะว่าในหนังจอยจะเป็นคนง่ายๆค่ะมีแบบความ nerdy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโกโก้ซึ่งที่จริงตัวจริงค่ะก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ แต่ว่าแค่เวลาเป็นศิลปินค่ะต้องแต่งตัวหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็รู้สึกสนุกมากแล้วก็สบายเพราะว่าเหมือนตอนที่เราถ่าย รู้สึกว่าค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องสวยไม่ต้องอะไรเลยแค่แบบ enjoy แบบ ชิลมากค่ะ
มันสวยอยู่แล้วอะ
ตอนไปยืนคุยกันสองคน ชื่นชอบกันอยู่สองคน
ฝั่งนู้นล่ะคะ
ครับ
ครับ ก็เรื่องนี้สนุกมาก จากอันนี้มาแล้วไปดูข้างในดีกว่า
จริงๆมีพี่เต๋าสมชายอีกคนใช่ไหม
ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะพี่เต๋าการร่วมงานกับเขา
ก็เป็นเป็นลูกพี่ของคุณเผือกครับ
ใช่ในเรื่องในเรื่องแล้วก็นอกเรื่องด้วยก็เป็นลูกพี่ผมด้วย ไปไหนไปกัน เพราะว่าเราเวลาเข้าซีนก็จะเข้าพร้อมกัน ก็ พี่เต๋าเขาก็เป็นผู้นำที่ดีทั้งในจอแล้วก็นอกจอเลยครับ
ผู้นำด้านไหนคะ
โอ้ทุกอย่างให้อาหารการกินชีวิตความเป็นอยู่เอ่อไปซื้อยาที่ไหนออกไปวิ่งจ็อกกิ้ง
ใช่ ครับ
ต้องวิ่ง route ไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาดูแลเราดีตลอดเลยครับใช่ในจอในเจอก็ช่วยกันคิดมุกคิดอะไรตลอดทางครับ
ค่ะแต่ว่าก็เป็นหนังแบบเหมาะกับช่วง festive ช่วงวันหยุดแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่ะฝากฝากเชิญชวนหน่อยก็ได้ค่ะ
ได้ก็มันมันเป็นช่วงปีใหม่พอดีเนาะหยุดยาวอะไรเงี้ยผมว่าคนคง
ครับ
คง plan ที่จะออกไปเที่ยวอะไรกันเนี่ยครับก็คือก็คือดูเรื่องนี้ก็อาจจะกระตุ้นความแบบอยากผจญภัยเพิ่มขึ้นแล้วก็บวกกับดูที่ไหนก็ได้นะจริงๆคือไปเที่ยวอยู่ก็ตอนคืนกลับมาดูก็ได้อะไรเงี้ยครับผม
อ่า ได้ ได้ ครอบครัวดูด้วยกันอะไรเงี้ยได้หมด
อ่ะพี่ซันพูดฝากนิดนึงก็ได้ค่ะหลายคนคิดถึงพี่ซันไหม
ลาครับใครอะฮะ
เป็นแฟน
ครับเดี๋ยวก็นี่แหละครับ The Adventure ใช่ไหมครับผจญภัยล่าขุมทรัพย์หมื่นลี้นะครับผมที่สิบแปดนี้ก็จะสตรีมมิ่งแล้วนะครับทั่วโลกเลยครับบอกหลายประเทศเลยนะครับก็ดูที่ไหนก็ได้ ว่างๆก็ไปต่างประเทศไปนั่งดูก็ได้
<laughs> แต่แต่ซับไทยหมดนะ
ใช่ ซับของแต่ละประเทศเขา
อ๋อ
ครับผมนั่นแหละครับฝากด้วยนะครับ
ภาคสองมีไหมคะแสนลี้
สายลีไม่แน่นะ
คิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่
ไม่แน่นะ
อาจจะเป็นเมา
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เข้าไปดูก่อน
อาจจะเป็นเมา
ดูก่อน
อาจจะมี
แค่แฟนเรารู้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณบ๊ายบาย
อ่ะเสร็จแล้ว
ดาราเกาหลีไงเขาต้อง
ทำให้ทุกอย่างเราถึง
ใช่ไหมคะ
แต่ที่รถติดมาค่ะ
ใช่
อันนั้นหมอลำนะ
ทำไม
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่สั้นอยู่ก่อนนะคะ